สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการขับเคลื่อนแรงงานนอกระบบเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต วันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดโครงการขับเคลื่อนแรงงานนอกระบบเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และมอบรางวัลให้แก่ นางสิริพรหวังสมัคร ผู้รับงานไปทำที่บ้าน โดยได้รับคัดเลือกให้เป็นแรงงานนอกระบบดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2564 รางวัลชมเชย ประเภทแรงงานนอกระบบ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรหมอนทอง ตั้งอยู่เลขที่ 66/2 หมู่ 5 ตำบลหมอนทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนายสรายุทธแก้วกุลปรีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในการมอบรางวัล และมีนายอำเภอบางน้ำเปรี้ยว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหมอนทอง ผู้นำชุมชน ร่วมเป็นเกียรติในการมอบรางวัลดังกล่าว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรหมอนทอง ทำผลิตภัณฑ์งานฝีมือ เช่น สาแหลก ผ้ามัดย้อม ไม้กวาด ผลิตภัณฑ์เส้นพลาสติกและหนัง เป็นต้น
ค่ะปกติในส่วนของกิจกรรมของทางกลุ่มก็จะได้เข้าร่วมกับกิจกรรมของแรงงานอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นของแรงงานจังหวัดพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็ในส่วนของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็ได้มีการชักชวนกันนะคะในการเกี่ยวกับเรื่องการทำกิจกรรมนะคะในการเสนอชื่อเพื่อคัดเลือกเป็นแรงงานนอกระบบดีเด่นนะคะในปีประจำปี 2564 เนี่ยค่ะ ได้นะ ค่ะในส่วนของกลุ่มเรานะคะจะมีการอยู่ร่วมกันเหมือนกับพี่น้องอะค่ะเหมือนครอบครัวนะคะเราจะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กันด้วยใจเวลามีกิจกรรมมีโครงการใดเราก็จะมีการทำร่วมกันนะคะทำให้สมาชิกนะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะทำให้เวลามีใครเดือดร้อนหรือมีใครมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะปรึกษาหารือกันก็ทำให้เราอยู่กันแบบว่ารักใคร่นะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราทำอยู่นะก็จะมาจากความจริงใจที่เรามีให้กันนะคะมันจะเป็นตัวที่สามารถที่จะเสริมแรงผลักดันให้กลุ่มมีความเข้มแข็งขึ้นเพราะว่าคนเราสามารถที่จะทำงานร่วมกันเนี่ยก็คือทำงานด้วยใจนะคะถ้ามีใจร่วมกันน่ะเราก็สามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะค่ะประมาณนี้ได้ไหม ค่ะก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกได้รับทราบถึงเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการและข้อกฎหมายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ
ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสาร หรือรายงานข่าวประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านทางโซเชียลมีเดียของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราทั้ง Facebook เว็บไซต์ และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆกันนะคะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน